เนื่องในโอกาสครบรอบ 10 ปี Manita Wedding นะคะ นิวก็เลยอยากจะทำเรื่องราวที่พูดถึง manita ตั้งแต่เริ่มต้นเพื่อให้ผู้ชมผู้ฟังหรือว่าแฟนๆ manita ได้รู้จักแบรนด์ manita มากขึ้น รู้จักตัวนิวมากขึ้นนะคะ นอกจากการพูดในเรื่องของแต่งงาน อาจจะเป็นในแง่ของการใช้ชีวิตการทำธุรกิจนะคะ ตอนนี้มาถึง EP ที่ 4 แล้วก็กำลังคิดอยู่ว่าจะพูดเรื่องอะไรดีนะ เพราะว่าจุดเริ่มต้นก็พูดไปแล้วเนาะโรงงานพูดไปแล้วหน้าร้านพูดไปแล้วนะคะ แต่เดือนนี้พอดีว่าเป็นเดือนครบรอบแต่งงานนะคะ ก็คิดว่า EP นี้เนี่ยจะมาพูดถึงในเรื่องของ partner ในการทำธุรกิจค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดติดตาม Manita Wedding ได้ทุกช่องทางเลยนะคะ สำหรับนิวอะค่ะ นิวก็มีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าการที่จะสำเร็จด้วยตัวคนเดียวมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะคะ ซึ่งหลายๆคนเองเขาก็มักจะมี partner นะคะ อย่างเช่นแม้แต่ไอน์สไตน์เองที่เป็นนักฟิสิกส์เนี่ยเขาก็จะมีนักคณิตศาสตร์นะคะ ที่เหมือนเป็นแบบเพื่อนคู่ใจเลยที่แบบคอยช่วยคิดคำนวณตัวเลขต่างๆ ตามจินตนาการของเขานะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กหรือว่าจะเป็นสตีฟ จ็อบส์เองเนี่ยเขาก็จะมี partner คู่หูหรือว่ามือขวาเนี่ยที่คอยพูดคุยแล้วก็ปรึกษากันเพื่อให้สิ่งต่างๆเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะ สำหรับนิวเอง partner ของนิวตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็คือคุณโอนั่นเองค่ะ ก็จริงๆคือนิวกับโอเนี่ยอาจจะมีนิสัยไม่ได้เหมือนกันเท่าไหร่นะคะ แต่ด้วยความที่เรามีbackground หลายๆอย่างที่เหมือนกัน อาจจะเรียนจบวิศวะเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีความชื่นชอบในงานศิลปะงานออกแบบงานดีไซน์เนี่ยที่เหมือนกัน ก็ถ้าย้อนไปถึงวันแต่งงานของเรานะคะ เมื่อ 12 ปีก่อน ตอนนั้นเนี่ยคอนเซปต์ของงานแต่งงานของเราก็คือเป็นแจ็คพอต feel คาสิโนมาเลย เพราะว่าการที่เราเจอคนที่ใช่แล้วได้มาแต่งงานกันอ่ะมันเหมือนเป็นการเจอแจ็คพอตนะคะ ซึ่งธีมสีของเราตอนนั้นนะคะ ก็เป็นธีมสีแดงดำแค่ธีมก็ feel แบบขัดใจแม่แล้วเนาะก่อนหน้านั้นนิวไปงานแต่งงานของพี่สาวที่อเมริกา นิวก็รู้สึกว่านิวชอบงานแบบฝรั่งมากๆเลย เพราะว่ามันจะไม่ได้รู้สึกเป็นทางการเหมือนของคนไทยอะค่ะ มันจะมีอารมณ์ร่วมในงานแต่งงานอยู่ค่อนข้างเยอะ ทีนี้พอมาถึงงานแต่งงานของตัวเองอะค่ะคอนเซปต์ก็จะไม่ได้เหมือนงานแต่งงานในสมัยนั้น อย่างเช่น ตอนที่เขาจะมายืนถ่ายรูปกันหน้างานนิวก็จะไม่ได้มายืนด้วย แต่ว่าจะเปิดตัวด้วยการเดินร้องเพลงเข้ามาในงาน แล้วก็บนเวทีอะค่ะนิวก็แบบเขียนเป็นเหมือน speech เนาะคำไว้พูดกับคุณโอนิวก็รู้สึกว่ามันเป็นอีกหนึ่ง moment ที่น่าประทับใจ แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นความทรงจำที่ดีเกี่ยวกับงานแต่งงานของเรานะคะ ถึงแม้ว่าจะผ่านไปแล้ว 12 ปีก็ยังนึกถึง แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เรายังรู้สึกจำได้ยังรู้สึกประทับใจอยู่นะคะ งานแต่งงานมันทำให้ นิวกับโอเนี่ยได้เริ่มมาทำธุรกิจจริงจังนะคะ โดยธุรกิจแรกที่มันเกี่ยวกับงานแต่งงานเนี่ยก็คือช่างภาพงานแต่งงานค่ะ จนต่อยอดมาเป็นธุรกิจสิ่งพิมพ์เกี่ยวกับงานแต่งงานก็คือ Manita Wedding นั่นเอง อย่างการทำธุรกิจกับคนรักอะค่ะ ก็ต้องบอกว่าถ้าไม่รักกันจริงเนี่ยก็เกลียดกันไปเลยดีกว่า เพราะว่ามันจะต้องเจอกันตลอด 24 ชั่วโมง เจอกันที่บ้านอยู่บ้านเดียวกันมาทำงานก็มาทำงานที่เดียวกันอยู่ห้องเดียวกันคุยกันตลอด แต่ถ้านิวมองอะค่ะมันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งเพราะว่าเหมือนในบทสนทนาของเราอะค่ะนิวคิดว่าประมาณ 80-90% น่ะมันจะเกี่ยวกับเรื่องงานทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายของเราแนวความคิด แนวทางการแก้ไขปัญหาที่เราเจอ เราควรจะต้องทำยังไงแก้ไขยังไง เพราะฉะนั้นแล้วนิวก็คิดว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่มันเป็นสิ่งที่ช่วยผลักดันบริษัท หรือว่าผลักดันตัวแบรนด์ของ manita เองเนี่ยให้มันได้ไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องอะค่ะ เนื่องจากเราก็พูดคุยแล้วก็ปรึกษากันตลอดเวลา แล้วก็เอามาทำให้มันเป็นจริงเกิดขึ้นได้ค่ะ การมี partner ที่ดีมันไม่ได้แปลว่า partner เราจะต้องเหมือนกับเราอะค่ะ จริงๆมันเป็นข้อดีด้วยซ้ำที่ partner ของเราเนี่ยไม่เหมือนเราซะทีเดียว เพราะว่าถ้าทุกคนเป็นจุดที่เหมือนกันหมดเนี่ยเรื่องอื่นๆ เราก็อาจจะไม่มีคนมาช่วยดูแลใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้ว partner แต่ละคนพอมีจุดแข็งจุดอ่อนที่ต่างกัน มันก็จะช่วยส่งเสริมกัน แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเราจะต้องมีสิ่งที่เป็นเป้าหมายร่วมกัน ไม่ใช่แค่ความชื่นชอบอย่างเดียวนะคะ ก็อาจจะต้องเป็นในเรื่องของเป้าหมายของธุรกิจ เป้าหมายขององค์กรนะคะ เป้าหมายของการเติบโตว่าอยากจะให้บริษัทหรือว่าองค์กรนั้นเนี่ยเติบโตไปในรูปแบบไหน ทีนี้พอมีเป้าหมายที่เหมือนกันนะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยช่วยกันผลักดันไปให้ถึงเป้าหมายนั้น ถ้ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา เราก็จะร่วมมือกันช่วยเหลือกันเพื่อที่จะแก้ปัญหาแล้วก็ผ่านพ้นปัญหานั้นไปได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะ การที่จะมี partner มาทำธุรกิจด้วยกัน ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากๆ นอกจากว่าจะต้องมีเป้าหมายเดียวกันแล้วเนี่ยยังจะเป็นที่จะต้องมีความรู้ความสามารถนะคะ คนละด้านเพื่อที่จะมาเติมเต็มกันและกัน และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเป็นเรื่องของการที่เราพูดคุยกันได้เนาะมี chemistry ที่เข้ากันได้ด้วยนะคะ เพราะบางทีเนี่ยโอเค ความสามารถได้แหละ แต่ว่าคุยกันแล้วไม่คลิกกันเนี่ยมันก็จะต่อยอดไปด้วยกันยากค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันค่ะ สำหรับนิวอะค่ะ มันจะมีช่วงหนึ่งจริงๆตั้งแต่ตอนที่เราทำธุรกิจเสื้อผ้าด้วยกันแล้ว มันก็จะเป็นช่วงที่มีข้อผิดพลาดมีทุกอย่างที่มันไม่ได้ตามที่เราคิดไว้ ก็รู้สึกเหนื่อย เราก็รู้สึกท้อแท้ แต่ก็คุณโอเนี่ยแหละก็เป็นคนที่คอย support คอยให้กำลังใจ จะบอกว่าเออไม่เป็นไรเกิดอะไรขึ้นก็จะมีเราจะอยู่เคียงข้าง นิวคิดว่าใน moment นั้นน่ะมันเป็นความรู้สึกที่ว่าเออเขาไม่ได้เอาความสำเร็จมาให้นะ เขาไม่ได้เอาเงินทองอะไรมาให้ เขาเป็นคนที่จะ support เราแบ่งปันกันในทุกๆอย่าง คือวันที่เราไม่มีวันที่เราเป็นศูนย์เราก็ยังอยู่ด้วยกัน แบ่งปันกัน วันที่เราติดลบอะไรเงี้ยเราก็จะรับผิดชอบมันด้วยกัน นิวก็คิดว่ามันก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วก็อาจจะต้องการแค่ใครสักคนที่คอย support เราในวันที่เรารู้สึกท้อแท้เป็นกำลังใจให้แล้วก็เดินไปข้างหน้าด้วยกัน ก็ปกติจะเป็นคนไม่ค่อยซึ้งนะคะ แต่ก็เนื่องในโอกาสครบรอบแต่งงานละกัน ก็อยากจะขอบคุณคุณโอนะคะ ที่คอย support กันมาโดยตลอด ขอบคุณที่เป็น partner ทางธุรกิจนะคะ ขอบคุณที่เป็น partner ของชีวิตนะคะ แล้วก็หวังว่าจะอยู่ support กันดีๆ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ EP นี้ใครอยากจะพูดคุยเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้เลย ส่วน EP หน้านิวจะมาพูดเรื่องอะไร ก็อย่าลืมติดตาม Manita Wedding ได้ทุกช่องทางเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เดี๋ยวพี่
ถึงแล้วถึงมากับแล้ว ไฮโซมาก อยู่ในลอนดอนเนอร์ กลับแล้วนะ หมดเวลาแล้ว ก็ขอบคุณพี่โอสำหรับทริปนี้ <laughs> ทริปงงๆ แล้วก็เรื่องเซอร์ไพรส์เยอะมาก แล้วเจอกันค่ะ